สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามากิน นะคะ นี่วันนี้จะมีส้มตำไม่ใช่ส้มตำตีนไก่ ตำขนมจีนค่ะ วันนี้แซ่บๆผักไม่เยอะนะคะ วันนี้เพราะว่า วันนี้วันหยุดไม่ได้ไปช้อปปิ้งก็เลยมาทำอะไรง่าย ๆ ให้ทานกันนะคะ ให้กินกันนะเอางี้ดีกว่า เนาะอ่ะวันนี้ก็มี นี่ค่ะ ตีนไก่ตำขนมจีน แซ่บๆใช้มือนะคะ ไม่ใช่ช้อน ใส่สตอด้วยมีสตอมา นี่ค่ะ อืม เผ็ดสะใจจี๊ดจ๊าดเลย สำหรับคน hangover นะคะ ได้กินแบบนี้ก็ มีแรง วันนี้ไม่แต่งหน้านะคะ อยู่บ้าน เลยปล่อยให้โทรมๆแต่งไปก็อย่างนั้นแหละค่ะ พี่น้องเอ้ย คนขี้เหร่เนาะแต่งยังไงมันก็ไม่สวยหรอก มันก็พอดูได้นั่นแหละ อืม แซ่บ น้ำปลาร้านี่ขาดไม่ได้เลยจริงๆ กินกับอะไรก็อร่อย อืม อืมทำไมมันรสชาติมันจุดจ้าดน่ากินแบบ อือหือ รอลูกเลย อืม อืม ตอนทำยังทำให้ดูไม่ได้นะพี่น้อง เพราะว่า มันยังไม่ มันยังไม่พร้อมเนาะ อันนี้เราก็มาถ่ายทำให้ดูก่อน อี พี แรกเนาะว่าจะเป็นยังไง โอ้โหรสชาติ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยมุดจอมากินน้ำกันมา อืม วันหยุดวันนี้เนาะวันนี้ วันหยุดใครๆก็ อยากกินอาหารที่ตัวเองชอบนะพี่น้อง แต่สำหรับฉันนะอะไรก็ได้ง่ายๆ อืม อืมอืม อืม ตีนไก่ นะคะตีนไก่ ว่าจะไปช้อปปิ้งวันนี้ก็ไม่ได้ไป เราอยู่บ้าน โอ้ยพี่น้องเอ้ย มันคือหายส่วงหายแสบอันนี้แท้ มีแรงเดได้กินเผ็ดๆอย่างเงี้ย อืมอืม พริกซิบไหม พี่น้องเอ้ยจะไม่ให้ สะใจได้ยังไงเนาะ อืม เป็นยังไงล่ะปีใหม่อ่ะ ไปเที่ยวไหนกันเด้ง อืมอิจฉาเอ้ย อิจฉาคนจะกลับบ้านไปเจอพี่เจอน้องเจอพ่อเจอแม่ ฉันยังไม่รู้เลยว่าจะได้กลับตอนไหนพี่น้องเอ้ย ทำงาน ธุระมีธุระหลายอย่าง อืม สตอลูกใหญ่ๆนะ อือหือ ขนมจีนก็นุ่มๆได้ปะเนี่ย อืม อืม ทั้งนุ่มทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย ดูถั่ว วันนี้อยาก อยากเผ็ดเผ็ดขนมจีนแซ่บๆน้ำลายไหลอ่ะ อืม มะเขือพวง อืม พี่น้องจ๋า ใครน้ำลายไหลก็มาเด้อ อืม สตอ มันมีกระถึงเอาสตอแทนแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สตอคัดก็ยังดี นะ อืม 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 ถูกใจ อืม มะเขือเทศก็หวาน แซ่บ ซื้อมาสดๆ อืม อืมทุก มาเลยพี่น้องมา กินคนเดียวแซ่บคนเดียวนี่แหละ ไม่มีเพื่อนกินเนาะ อยู่คนเดียว คนอื่นก็กินด้วยไม่ได้ อืม อืม คือแซ่บหลายจ้ะพี่น้อง ทั้งเผ็ด พริกสิบเม็ด สะใจเลย วันนี้ วันนี้ออกไปตลาด แต่มันมีของขาย ร้านค้าก็เปิดเป็นบางร้าน ก็เลยไม่ได้ซื้อของ อืม มาแต่พี่น้องมา ตีนไก่ อืม มาพี่น้องจ้า กินเส้น เส้นเกือบหมดแล้วเหลือแต่ตีนไก่ ค่อยเล็มทีหลังเนาะ เอาอันไหนที่ อืม อืม อืมดูถั่วพี่น้อง อืม อืมมามา ใช้มือแหละมันง่ายพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้ มันจะใช้ช้อนก็โอ้ย มันไหลลื่นไหลลื่น มันไม่เข้าปากแล้วมันจะเข้าชาม ใช้ช้อนเนี่ย แป๊บเดียว ไม่ได้กิน ใช้มือนี่ ขยุ่มเอาแป๊บเดียวก็ได้ละ เต็มปากเต็มคำ อร่อยแซ่บ อืม วันหยุดต้องกินอาหารแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่กินอีกเยอะไปทุกหรอก ว่าจะออกไปกินอาหารเช้าฝรั่งแหละ พอดี มีธุระรีบกลับ ก็เลยกลับบ้านก่อน โอ้ย เนาะ ร่วงพรุบๆอยู่นี่แหละ พี่น้องจ๋าก็อย่าว่ากันเด้อ กินสมกสมัยก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอาธรรมชาติเนาะ อืม ยังไงคลิปนี้ก็ ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ติดใจถูกใจยังไงก็ อย่าลืมมาดูบ่อยๆเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะปรับปรุงตัวหรอกถ้าผิดพลาดตรงไหนอย่างนั้นแค่นี้ก็ไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ